อ่ะตอนนี้เราอยู่กับซินดี้นะครับ หลังจากที่ออกมาจากห้องนั้นเนาะแล้วก็ประกาศเรียบร้อยแล้วว่าได้เข้าสู่รอบ ห้าสิบ คนสุดท้าย เดี๋ยวมาเมาส์กันเลยอ่ะเป็นไงบ้างในห้องนั้นบรรยากงบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างเป็นไง
เมามาก คือในห้องนั้นอะไม่ชอบบรรยากาศแบบนั้นเลยเรารู้สึกว่าแบบในมุมผู้เข้าประกวดมันรู้สึกแบบบีบใจอะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าคนดูอาจจะมัน
ไม่มัน
ไม่มัน
เรานั่งดูเลยยังแบบ
แล้วคือตอนที่ซ้อมอะไรเงี้ยค่ะตอนที่ซ้อมแล้วพี่เขาบอกว่าจะมีแบบนี้นะเราแบบโห
อะไรอ่ะ อืม
อย่างนี้เลยเหรอแบบส่วนหลักซิมเรารู้สึกว่ามัน
<laughs> มอง
ความ หัวใจ
เอออืมอ่ะต่อแล้วแบบรู้สึกแบบหนักใจมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รู้สึกหนักใจแล้วรู้สึกว่าวันนี้เราทำพลาดหลายๆอย่างแต่เราก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าในจุดนั้นน่ะเราทำดีที่สุดแล้วเราไม่อยาก
อืม อืม
blame ตัวเองว่าเราทำแบบเราอาจจะ blame ตัวเองว่าเราแก้ไขได้แต่อยากไม่อยาก blame ว่าทำไมเราไม่พูดอย่างงี้ทำไมเราไม่พูดอย่างนั้นเพราะเรารู้สึกว่าตรงจุดนั้นเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็พอไปที่ตรงนั้นอะถ้าจะดับไฟใส่หนูหนูโอเคอะ
อืม อืม อืม
คือเราแฟร์เรารู้ว่าแบบแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่เก็บตัวสามวันก่อนหน้านั้นเขาน่าจะเห็นอะไรสักอย่างในตัวเราแล้วเขาให้แบบให้โอกาสเราแล้วเราก็แบบในเมื่อเขาให้โอกาสเราแล้วเรา
อืม อืม อืม
คว้าไว้แล้วเราพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วก็นำตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุด
อืม อืม
ที่รู้สึกว่าแบบดีใจกับตัวเองในวันนี้มากๆเลยที่กลับมาเร็วมากเพราะแบบถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือคงแบบร้องไห้ผิดหวังมากๆเลยจริงๆแบบการสิ่งที่ยากที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือการก้าวข้ามสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็ต้อ้งยอมรับตัวเอง
อืม อืม เร็ว โอ อืม
ขอแก้จากสเปิร์มนะคะ
<laughs>
อย่ายึดติดอย่ายึดติด
อ้าว รู้ไหมว่าคำว่านักเรียนในบ้านเนี่ยในความหมายที่เราคิดอะตอนที่ตอนที่เหมือนเราได้ยินปุ๊บอะเราจะคิดถึงอะไรรู้ป่ะเราจะคิดถึงหนังเรื่อง Mean Girl
Mean Girls
Why don't I know you? I'm new. I just moved here from Africa. What? I used to be homeschooled.
ในมุมของเราถ้าเราจะต้องมานั่งตอบประโยคนี้ใหม่จะตอบว่าอะไร
คือจริงๆแล้วในหัวตอนนั้นอะคือเราด้วยความที่เราเป็นคนคิดอะไรแล้วเราก็ตอบเลย
อืม อืม
คือข้างบ้านเราอะมี homeschool ค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเราก็เห็นอะไรหลายอย่างเช่นแบบว่าคือคือเหมือนว่าเขาไม่มีประสิทธิภาพที่จะสอนเด็กอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับ homeschool อะในช่วงโควิดที่ผ่านมาจริงๆเราอยากพูดเรื่องนี้ด้วยช่วงโควิดที่ผ่านมาในฐานะที่เป็นวิศวะต้องเรียน
อืม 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 จริง อืม
homeschool
อ่า
คือเรียนผ่านออนไลน์แล้วคือจะบอกว่าโบ้งแบบสุด
<laughs> เออจริง
แล้วคือทุกคนก็คือเรียนไม่รู้เรื่องคือเข้าใจ feel แบบวิศวะคือเราจะต้องปฏิบัติจริงๆแล้วเราไม่ชอบการเรียนออนไลน์เราไม่ชอบเรียน
อืม อืม อืม
homeschool ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ว่าแบบช่วงโควิดแต่สำหรับเราอะ
อืม อืม อืม
เรารู้สึกว่ามันเหมือนเรียนแล้วก็เหมือนไม่ได้เรียน
อืม
อันนี้คือในมุมของเราถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสที่จะตอบใหม่อะเราก็คงต้องคิดถึงคนอื่นก่อน
อืม
ณจุดนี้แล้วก็แบบ homeschool ก็คือการแก้ปัญหาแบบ
อืม
อย่างหนึ่งคือบางทีแบบพ่อแม่เขาอยากจะ
อืม
สอนลูกจริงๆมันไม่ได้มีแค่แง่ร้ายบางทีมันมีแง่ดีแต่เราต้องหาจุดแง่ดีในแง่ร้ายของอันนั้นของนั้นให้ได้แล้วแบบรู้สึกว่าเป็นอะไรที่
อืม อืม
challenge มากแต่ด้วยความที่ว่าแบบอยู่ในห้องอะ
อืม อื
แต่รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองอ่ะ ขอบคุณแฟนคลับด้วย ตอนที่เขาออกมาเขาเสียใจมาก
อืม
ลงไปชั้นที่สาม
อืม
เครียดเครียดหลายอย่างว่าเราทำออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ซินดี้มีแฟนคลับไม่กี่คนนะที่ทักหาซินดี้ทุกวัน
อ่า อืม
แล้วมีคนหนึ่งอะทักหาซินดี้ตั้งแต่นางสาวเชียงใหม่บอกว่า
อืม
ชอบมากเชียร์นะทำให้เต็มที่ทักมาทุกวันเราไปไลฟ์สดที่รายการไหนเขาก็จะบอกว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหน
อืม
แล้วพอเราลงไปปุ๊บเราเครียดอะ
อืม
มันเหมือนมันไม่ได้ระบายแล้วพี่เขาบอกว่าพี่ชื่อจัสตินนะ
อืม
พี่คือคนที่ทักหาเราตลอด
อุ้ย
นี่คือขนลุกมากคือเขาเชื่อเราตั้งแต่นางสาวเชียงใหม่ตอนนั้นคือน้ำตาแตกเราแค่รู้สึกว่าแบบเขาเห็นอะไรในบางอย่างในตัวเราเขาไม่ได้มองแค่ว่าในสามสิบวิหรือในสามนาทีที่เราทำพลาด แต่เขามองว่าเขาให้กำลังใจเรา แล้วเขาก็แบบให้แบบให้เราเป็นตัวเองเขาจริง ๆเขาชอบที่เราเป็นตัวเอง
อืม
ไอ้ที่มันเกิดขึ้นในเวทีเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยแบบมันมันมีข้อผิดพลาดอะไรหลายอย่างแต่แค่เราเก็บไว้
อืม
มันคือเรื่องที่ดีนะอันนี้ว่าชอบมากๆเลยเพราะว่า
อืม
ด้วยสายที่ว่าเรียนวิศวะมาเรียนเรียนสายแบบวิทย์คณิตมาพูดตรงๆเลยว่าไม่ไม่มีโอกาสได้คุยกับชาวบ้าน
อืม
ไม่มีโอกาสได้ตอบคำถามพวกนี้เลย รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ให้ตอบแบบพวก cal diff อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคแล้วก็แบบเพื่อนๆที่อยากเป็นนางงามเพื่อนๆของซินดี้อ่ะที่เรียนวิศวะคนอื่นเขาก็อยากมาเป็นนางงามอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าที่เขาไม่อยากมาเขากลัวคำถามนางงาม
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราโบกให้เขาเห็น เราก็จะทำให้เขาดูว่าแบบ เราก็ต้องพยายามเราแบบมาจากศูนย์อะเราตอบคำถามไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม
สู้ใหม่
รู้จักนกฟีนิกซ์ไหม
นี่ชอบนกฟีนิกซ์มาก
อืมและนี่ก็เชื่อว่าเธอจะเป็นนกฟีนิกซ์
เอ้ยขอบคุณมากจริงๆ
อืม
วันนี้ก็คือแบบนอกจากที่เราออกมาเนี่ย สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือแบบเขาเปิดเพลงตลอด
อืม
เพลงเธอคือจักรวาลขอบอกก่อนเลยนะคะว่า ที พี เอ็น ตั้งใจสร้างเพลงนี้มาก
อืม
เพราะปกติทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม
เพลงของนางงามอะไรเงี้ยค่ะเป็นเพลงเหมือนชมเรื่องความงาม เหมือนให้เราร้องเพลงเพื่อชมความสวยงามของตัวเอง แต่ปีเนี้ยพี่เขาบอกว่าพี่เขาอยากแต่งเพลงตรงเนี้ยเพื่อให้เรา empower ตัวเอง
อืม
แล้วพอเดินออกมาแล้วได้ยินเพลงเนี้ยท้อแค่ไหนสุดท้ายเราต้อง empower ตัวเอง จักรวาลอยู่ในใจพลาดแค่ไหนไม่เป็นไร เป็นตัวเราแบบให้กำลังใจตัวเองนะดีที่สุดแล้วรู้สึกว่าวันนี้เป็น bad day แต่รู้สึกว่าอยากให้กำลังใจทุกคนว่าต้องก้าวผ่านไปมันมีอยู่แล้ว bad day เฮ้ยแต่รู้สึกสนุกนะแบบชีวิตไม่เคยเจออะไรแบบนี้
อืม
ชีวิตไม่เคยแบบมาอยู่ในสถานการณ์การแบบนี้เลย มีหนึ่งชีวิตอะอยากทำอะไรทำให้เต็มที่ลุยเหยียบ
ใช่
ถ้าเราคิดว่าเราอยากเป็นนางงาม แต่ว่า เราไม่เคยแบบมีอะไรที่เป็นนางงามได้เลยอะก็แค่อยากเป็นนางงามก็
อ่า มาเป็นเลย
เป็นเลยชีวิตนี้มีครั้งเดียวพลาดก็ไม่เป็นไรพลาดก็พลาดครั้งเดียวก็ได้แล้ว
อืม
เราก็สู้ต่อไปได้
อืม
ชีวิตมีแต่การพัฒนารู้สึกดี
อ่าพูดถึงเรื่องของการพัฒนาเราจะไม่พูดถึงเรื่องนางงามแล้ว อันนี้เห็นเกริ่นๆเรื่องของการผลิตไฟฟ้าเองในบ้าน ใช่ไหมเป็นยังไงเล่าให้ฟังสิ
คือเป็นโซลาร์เซลล์
อืม
ที่ซินดี้อยากใช้เป็นโซลาร์เซลล์คือแบบผลิตไฟฟ้าเองที่บ้าน แต่ว่าการผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะผลิตในช่วงกลางวัน แต่ถ้าบ้านไหนอะใช้น้อย ก็จะมีไฟฟ้าเหลือ ซึ่งไฟฟ้าเหลือเนี่ยคุณสามารถขายให้กับรัฐบาลได้ แต่ว่าที่ซินดี้อยากทำโครงการ smart grid นี้จริงๆ เพราะว่าประเทศไทยเรามีข้อจำกัดในการติดโซลาร์เซลล์หนักมาก คืออย่างเช่นซินดี้ได้ศึกษากฎหมายค่ะ เหมือนรัฐบาลพยายามสร้างข้อจำกัดที่มากเกินไป ซึ่งทำให้หลาย ๆ คนไม่ได้คิดที่จะติดโซลาร์เซลล์เองที่บ้าน อย่างเช่น ถ้าคุณจะติดโซลาร์เซลล์คุณจะต้องมีหลังคาที่แข็งแรง ซึ่งจริง ๆ แล้วหลังคาบ้านตามบ้านจัดสรรที่เราคิดว่าเราแข็งแรงแล้ว แต่ว่าถ้าคำนวณในวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันไม่ มันไม่ผ่านอ่ะ มันต้องเป็นแบบหลังคาแบบ smart แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วหลังคาปกติอย่างเงี้ย แล้วก็การซื้อโซลาร์เซลล์อะค่ะ ต้องซื้อจากบริษัทที่มี license ต้องมีบริษัทที่ว่าแบบเขามีเอกสารรองรับ พอเราซื้อโซลาร์เซลล์ที่มีเอกสารรองรับ แค่นั้นยังไม่พอนะ เราต้องไปหาวิศวกรรมศาสตร์ วิศวกรมาเซ็นต่อ รู้สึกว่ามันเป็นหลายขั้นตอนด้วยแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเยอะเกินไปและอีกเรื่องนึงคือโซลาร์เซลล์ที่ซินดี้ศึกษาในมุมของเทคนิค มันด้วยประเทศไทยของเราไม่มีบริษัทผลิตโซลาร์เซลล์เลย เราใช้วิธีการซื้ออุปกรณ์จากเมืองนอกมา แล้วก็มาผลิตเอง ซึ่งการผลิตเองและไม่ใช่ผลิตเองพูดผิดการประกอบเอง แล้วก็การนำไปติดตั้ง มีอาจจะมีข้อผิดพลาดทำให้โซลาร์เซลล์ใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จริงๆแล้วโซลาร์เซลล์ทุกคนบอกว่าเป็นพลังงานสะอาดเป็นพลังงานที่ดี แต่ในฐานะที่เป็นวิศวกรไฟฟ้าคนหนึ่งบอกเลยว่าโซลาร์เซลล์มีข้อจำกัดเยอะมากเสียง่ายมาก แล้วก็ผลิตไฟฟ้าได้น้อยมาก ในมุมของเทคนิคที่อยากเรียนวิศวะก็เราจะทำอ่าโซลาร์เซลล์ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้มันทำงาน full function มากขึ้น เดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอาจจะไม่ใช่โซลาร์เซลล์อาจจะเป็นการผลิตไฟฟ้าจากเงา ที่เป็น paper จากต่างประเทศตอนนี้ก็น่าสนใจ ผลิตไฟฟ้าจากเงาเนี่ยสามารถผลิตได้มากกว่าแสงอาทิตย์สองเท่า มีหลายอย่างผลิตจากลมอะไรเงี้ยเราก็แบบหาแต่ถ้ามองในมุมบ้านอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบโซลาร์เซลล์ top roof หลังคา
อ่ามาถึงคำถามที่เราถามทุกคนเลยว่าทำไมกรรมการต้องเลือกคุณให้เป็น Miss Universe Thailand
ขอบคุณสำหรับคำถามมากๆเลยตอนแรกเราก็แบบคิดหลายๆอย่างว่าในฐานะที่เราเป็นวิศวกรรมศาสตร์เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ในฐานะที่เรียนไฟฟ้าสามารถ adapt อะไรที่เราอยากคิดไว้ แต่ว่าพอมาถึงจุดเนี้ยซินคิดว่าแบบ สิ่งที่อยากที่ทำให้ซินเป็น Miss Universe สิ่งที่ซินที่อยากจะพูดก็คือแบบ เข้าใจว่าการเป็นนางงามหลายครั้งอะต้องมีการฝึกฝนนะแล้วซินรู้สึกว่าซินเป็นคนที่ก้าวผ่านจุดนั้นอะเป็น feel แบบว่าไม่เคยมาก่อน แล้วก็แบบอยากจะ empower ทุกคนว่าแบบเวทีนางงามอะมันน่ากลัวจริง แต่แค่มาเลยจะบ้งแค่ไหนซินจะทำให้ดูว่าวันนี้ซินพลาด แต่วันพรุ่งนี้ซินจะไม่พลาด และซินจะทำให้ดูว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่วันนี้พูดได้
สำหรับกลุ่มนี้ มีผู้ที่ไม่ได้ไปต่อด้วยกันทั้งหมด สองหมายเลขค่ะ และผู้ที่ไม่ได้ไปต่อได้แก่ หมายเลข เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบห้า ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ เก้าสิบเอ็ด
ก็ได้ความรู้มามากมายเลยทีเดียวกับน้องวิศวกรสาวท่านนี้อ่ะได้เข้ารอบ
เออ
ห้าสิบ คนแล้ว และนี่เชื่อสุดใจจริงว่า สามสิบ คนเนี่ยได้เข้าไปเก็บตัวอยู่แล้ว มีอะไรจะฝากให้กับแฟนๆเขาไหมว่าแบบเออเหมือนเป็นการแบบเชียร์หนูหน่อยนะหรืออะไรเงี้ยเป็นการอ้อนแฟนๆอะไรอย่างนี้
จริงๆก็อยากจะบอกแฟนแฟนทุกคนตอนนี้ว่าแบบขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจ
อืม
ขอบคุณที่ทักมาให้กำลังใจเราถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าแบบเขาจะคาดหวังกับเรามากกว่านี้แต่ขอบคุณที่แบบ
อืม
เชื่อมั่นในตัวเรา
อืม
แล้วก็ขอบให้ให้กำลังใจซินดี้ต่อไปเพราะซินดี้พูดว่าพูดเลยว่าในจุดที่มีความกดดันในจุดที่ผิดพลาดมากที่สุดแฟนคลับคือคนที่ดึงเราออกมาจากจุดนั้นจริงๆนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด
อืม อืม อืม
ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีทีมก็ ถ้าสนใจก็ลองดูกันแต่จริงๆเพื่อนซินดี้น่ารักทุกคนยังไงก็ฝากติดตาม
อืม
Miss Universe ดีกว่าค่ะ
คร
อื
ั
ม
บอ่ะครับผมและนี่ก็คือความน่ารักสดใสของซินดี้อเรซันดาแฮงกีนะครับคราวนี้พูดชื่อถูกแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ